เด้อว่าแต่
ซอยได้ปูเอ้ยเขามาเด้อเขามาเด้อเด้อ
เข้ามายังครับ เดี๋ยวเขาเอา
เป็นเส้นปู
โอ้
คนเขามาแล้วเนี่ย
โอ้ อันนี้เข้าแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่เอาแล้วพูดว่าเสร็จแล้วมันก็ฟอนเนี่ยตัว
เอาละครับทีนี้ วอครับ
สวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ เจว่าบ่ได้มาหาโดน ยินข่าวว่าได้เลขลับมา
จ้า
ผู้บ่าวส่งให้บ่ค่ะ
ว่าส่งมาให้ตัว
โอ้ ผู้บ่าวส่งมาให้
เขาทุกงวดเลย
จะมานอกละเออ
<laughs> เออเลขผู้บ่าวคือหมานแท้เนาะ
จากที่ถาดไปละ
เจเอามาเสียงแล้วบ่
เสียงแล้ว ฝันดีดี
อืม
ฝันแบบใดคือว่า
ฝันเห็นมีอีกสองคนวะ
ฝัน
เออ
มีอีกสองคน
งวดนี้บ่ มียิ่งสองคน
อะไร42 44เนาะคิดว่าอยู่
เอ้าฝันจังไดเขามาหาซั่นบ่
จากเขามาหามียิ่งสองคน
อืม
มีกับน้องมา
พี่ก็น้องมาหา
อืม
เอาขยายมันเหล็กซี่นี่ละที่รักซี่นะ
เอามาสองคนเลยบ่
มาสองคน
42บ่จัก
จากยักตัวใด
เพิ่นเอาเลขมาให้บ่ในความฝัน
บ่มา
มาหาซื่อๆนี่
ฝันมาหา
หลังจากเสี่ยงเลขชุดนี้น่ะ
จ้า
เจว่าได้ตีเป็นเท่าใด
เห็นมันแค่42 44นี่ล่ะ
โอ้ความฝันนี่ตี 42 44
มันยิ่งน้ำสี่ยิ่งน้ำสี่
อืม
ตีลักสี่ล่ะ4 42 43 44
ได้ยินมาว่าคนแถวนี้ มาขอเลขเจ๊วอเป็นประจำเลยครับผม
ใช่
เขาถูกลายป่ะเจ๊
ถูกหลาย
โอ
เขาก็มาประจำล่ะ
้ คือต้องมาขอเจ๊วอเลยใช่ไหมครับ
ใช่
เจ๊วอไปเอามาจากไหนครับผม
เขาก็โทรมาบอกตัวละเขาก็มาให้ตัวละ
ทำไม
อ
ผู้บ่าวป่ะ
ผู้บ่าว
ืม
มาจากไหนครับบอกได้ไหมครับเจ๊
พูน บอกว่าใดผู้บ่าวรับ
บ้า โอ้
สีถาดพุ่นละ
สีธาตุเขาได้เลขลับมาแหละครับเจ๊วอ
บ่าวหลับพุ่นนี่
ว่าเข้าไปบอกผู้ใด
โอ้
ในคาตลาดปะย่างไปตลาดก็ถามมันวุ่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 น
โอ
ว้า
้
แสดงว่าเป็นคนดังเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ดัง ดัง
เอว่าดังประจำหมู่บ้านได้ยินว่า
ในตลาดที่จะถามมันจะมาถามว่า
เขาถามว่ายังไงเจ๊
ตัวใดหวดตัวใดได้บ้านเราไปเห็นเถอะ
เออ
แต่ว่า
ไปฟ้อนบ่งวดนี่
เขาก็สะอักเอาแล้วว่าพอด เดี๋ยว
<laughs> แสดงว่าเจ๊วอนี่ถูกเป็นประจำเลยนะครับเนาะ
จ้า
ขายตำบักหุ่งแซ่บบ่ตำบักหุ่ง
โอ้
แซ่บแซ่บขายดีดีในมือละหาคกคกก็เอา เพราะว่าบ้านบริษัทเขาบริซื้อ
<laughs> เออ
เออ
รวยแล้วจะไปลำบากกะกรรมอีหยัง
ถูกเลขจนรวยบ่เจ๊
ลูกก็ส่งมาให้ใส่อยู่
โอ
อื้ ม
เลขก็ถือเงินผู้เฒ่าก็ได้เลขได้น้อยก็ได้
อืม
ประกันสังคมก็ได้สิไปเดือดร้อนอีหยังอยู่ผู้เดียว
โอ้อยู่ผู้เดียว
อืม
ใจจ้างผู้บ่าวตัวให้เงินเขา
โสด ผู้บ่าวเลยเอาเลขมาส่งให้
จ้าผู้บ่าวมาส่ง
คือโสดบ่เอาลูกเอาผัวแล้ว
บ่ว่าดอก
เอาเป็นไปจังซี่แล้วเนาะ
จ้า
ก็ได้ผู้บ่าวมาต่อย
เขาได้ว่าให้
ไม่เอาเมียแล้วเหรอครับ
บ่ค่ะ
เข้าแล้วบ่
บ่มักเขาผัว
มา
เมียบ่มักขานหาเลี้ยงเขา
มาเอาผัวให้ผัว
เออ
ผัวหาเลี้ยงเอาใครแน่
หาเลี้ยง โอ
ให้ผัวหาเลี้ยงแล้วพี่น้อง
้ คือผู้บ่าวนี่ส่งเลขมาให้เจ๊วอเป็นประจำ
ใช่
โอ
ต้องว่าประจำล่ะ
้
บัดนี้ลูกที่อยู่เมืองนอกนั่นถืกดูบ่เดี๋ยวนี้
ครับ
ถือดูอยู่
ตะกี้มันส่งมาให้เป็นประจำเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เป็นเลขลับผู้บ่าวยินข่าวว่าดังแฮง แม่นอันแล้วว่าเจ๊
จากวันทำมา
บ่คันได้ไปเสิร์ฟเบิ่งแต่
มันถาม ปันเสิร์ฟเบิ่งเขาวันมา
เขาบ่ทันแน่นั่น
อืม
ไก่มือเขามาโหลด เขาเคยมาเขาก็มาหาโหลด้
โอ แต่ว่างวดนี้เขาส่งมาแล้วใช่ไหมครับ
เจ๊
ใช
ส่งมา
่
โอ
แล้ว
นี่ส่งมาแล้วนะ
้
นี่ละมาหาเบิ่ง
มักตัวใดล่ะเจ๊
มักซี่หาซี่สองนี่ละ
ตรงกับความฝันบ่
ซี่ซี่นี่ละเออ
วงกลมไว้เด้อซั่น
4542 เดี๋ยวกดรับก่อนสามตัวมีไหมครับเจ๊
ตัวมัก
ไหนเบิ่ง
อ่ะ ดูก่อนครับ
มาดูก่อน
อืม
สามตัวที่ไหน
อืม
ส่วนมากมันมาสองมาสามส่วนมาก
342มาทางไหนมัน เอาโหลด
342
สวย
เดี๋ยวจดก่อน
เด็ก
มัก
นะครับเจ๊
พี่เด็กน้อง
342เลขฝันสมอ
342
เลขสามตัวเอาโหลด
342นะครับ
342นี่เลขมักบ่โอ้
ใช่
คือชอบส่วนตัวเหรอครับเจ๊
รับส่วนตัวเด็กพี่เด็กน้องมาเสร็จละฝันมาพี่
ชอบส่วนตัว โอ้ผู้หญิงนะพี่ก็น้อง
ว่า พี่กับน้องเขามาหา
โอ้เป็นความฝันเพิ่นได้ตีเป็น
เขาเลยว่าปีไปเป็นซี่ซี่ป้อคือพี่น้องคือ342ก็จะเป็นพี่น้องละตัว
เลขพี่น้อง แม่นอยู่แล้วเนาะจะเป็นเลขพี่น้องก็ได้
นั่นล่ะ
ค่ะก็ตรงกับเลขเขาส่งมาพร้อมเนาะตรง42นี่บ่เจ๊
จ้า
เอาขอเบิ่งเลขลับผู้บ่าวผู้บ่าวตั้งใดเนาะค่ะนี่
ที่สอง ว่าพละสีธาตุพละมาหมันเฮาแล้ว
โอ้มา
ฮะ
เอามาหมันแล้ว
ผู้บ่าวมามั่นแล้ว
ได้
โอ
โอ้คือ้ว่าสิว่าเอาผัวเนาะบาดนี้
เออ
พวกเฮามักเนาะเห็นเด้
เอามา
เฮาก็มักเขา
<laughs>
เฮาก็มักเขาคนเดียว
โอ้อันนี้เป็นเลขเจวอนะครับ FC ครับผม
จ้า
แคปหน้าจอไว้นะครับผม เลขผู้บ่าวสีธาตุ
ใช่
จับ ถอยหลังจักหน่อยถอยหลังมาใส่หน้าเอิก
เจวอถอยหลังหน่อยครับเอ
เออมา
อ
มันจังสีชัดเจน เดี๋ยวบ่ชัดไปละ
ก็ชัด่
นี วิ่ง2กับ5เนาะค่ะ
จ้า
วิ่ง2กับ5แล้วก็มี42 45 25 3ตัว785 097แต่ว่าเพิ่นวงกลมไว้42กับ45นี่มักเนาะ
จ้า
ส่วนเลขความฝันนี่เป็นส่วนตัวเจวอนะคะ
ตัวไหนครับเลขความฝัน
นี่ละ3 4 5นี่ละ
โอ
3 4 2อะไรนะ
้
ไอ้ 44กับ342เลขความฝันเนาะ
342
จ้า
ที่เหลือเป็นเลขผู้บ่าว
วงกลมไว้ในตัวมัก
อ๋อ
ทั้งเทิงเป็นเลขผู้บ่าวความฝันเป็นส่วนตัวเจวอนะคะ
ครับ
จ้า
มาบัดนี้
ครับเป็นแนวทางเนาะเจ๊เนาะ
เดี๋ยวสิให้เบิ่งชัดๆเจ๊ ขอกระดาษเนี่ยบัดนี้
แนวทางของเจวอนะครับผู้บ่าวส่งมาให้นะครับผู้บ่าวสีธาตุนะครับผม
เอาส่งมา
แก่หรือยังครับเจ๊
บ่ทันแก่
เป็นตาได้ฟ้อนบ่ค่ะงวด้นี้
โอ
45 ปี
45 ปี
มาตรงเลข
<laughs> เหมือนตรงเลขเจ๊วอได้ล่ะ
บ่เฒ่าที่ล่ะ
ไม่ใช่เอาอายุผู้บ่าวมาออกวะเฮ้ยเจ๊
บ่แม่นพอกินอยู่บ่เฒ่า เฒ่าแล้วบ่ดีแฮงฮะเขาบ่มักผู้เฒ่า
จะได้ฟ้อนบ่เจ๊
สิได้ฟ้อน
เออ
โอ้
โอ
ได้ฟ้อนงวดนี้เรา
้
เดี๋ยวฟ้อน
จะได้ฟ้อน
เออ
เจ๊ว่าเพิ่นมีอันผู้อยู่นำผู้ใดอยู่นำก็เจ๊
นุ่มๆอยู่
ฟ้อนงามงามตัวยามเพิ่นขึ้น
ก็คือเจวอจะมีทรงนะครับ
อย่าปูอาหารตัว
โอ
มาอยู่น้ำ
้นับถือปู่หนองหาน
มากก็ขึ้นมากก็ฟ้อนสิตัว
โอ
ถึงเรียกว่าฟ้อนสะพานโค้งให้เพิ่นตัว
้ โอ
มัน้สิยากหยัง
ครับผม
เข้ามา
เป็นแนวทางของเจวอนะครับ
อยู่ดอกยาปูอาหารไปซอยอยู่ดอก
โอ
หวดเป็นเขาอ้ยู่
โอ้บอกเพิ่นซอยในเด้
ซอยได้ปูเด้อซอยได้ปูเอ้ย
อให้เขาปังๆ ให้เจ๊ดังได้เด้อว่าแต่
ซอยได้ปูเอ้ยเข้ามาเด้อเข้ามาเด้อเด้อ
เข้ามายังครับ เดี๋ยว
มาแล้ว
เอา
เพิ่นเชิญปู่
โอ้
คนเข้ามาแล้วเนี่ย3
โอ้
4 2เอาละเอ้ย
อันนี้เข้าแล้วใช่ไหมครับนี่
ใช่เข้าแล้วเพิ่งมาเสร็จแล้วมันก็ฟอนเนี่ยตัว
เอาละครับพี่นี่ โอ
มันเพิ่นเข้ามาสบายผู้ใดที่หลาย
้ โอ้
ก็บอกไปตรงๆรถ
ขนลุกเลยครับผม
มันลุกตัว
เฮ้ย
มันขี้จะลุกบ่ยัง
เพิ่นมาซ่อนเพิ่นมาเทียมมาแฝงว่า
เออ
มาเทียมมาแหวงเฮา
ง่ายๆ
เจวอเชิญก็มาเลยเหรอครับ
อยู่ดีไม่แห้ง ใช่อยู่ดีไม่แห้งเฮาถือประจำตัวนาย
อ๋อ
ไปใส่ดกมือใส่หัวสุดไปซื้อของก็ได้ถือผู้บ่าวเขามากหลาย เพราะเขาว่าถามเขาก็เขาว่าถาม
โอ้
จักเป็นอีหยัง
ครับ
สิมีแนวอันรักษาว่าง่ายๆ
ไม่แนวรักษา
โอ้ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเจ
ปูไปล่ะ
ใช่
วอเนาะ ตัวไหนนะเมื่อกี้ปู่บอกตัวไหนนะครับ
342
3 4 2
34 342
จะเอาอยู่ลอยคนลอยอยู่
โอ้ โอ้ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของ เจวอนะครับ FC ครับผมแคปหน้าจอไว้นะฮะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางของเจวอนะครับผม ครับ